วันนี้ค่ะดาวเนี่ยจะมารีวิวลิปสติกสีนูดที่ชอบที่ใช่ที่คัดมาให้แล้วว่ารอดแน่นอนทาแล้วไม่ป่วยนะคะ จะมีสีอะไรบ้าง ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันก่อนได้เลยจ้า สีนี้คือแพงแบบเป็นลิป matte ที่เนื้อนุ่มมาก เนื้อเขาดีจริงๆทุกคนอยากให้ไปลองดูสวยมาก สำหรับใครที่มองหาลิปติดทนก็คืออันนี้เนี่ยเราแนะนำเลย ตัวนี้ทาแล้วบางเบาสบายปากมากสีนูดที่แบบเลอค่ามากมึง52 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Dujdow Channel จะบอกว่าลิปใน list เนี่ยก็คือเยอะมากทุกคน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะทุกสีที่เอามาโชว์วันนี้สวยหมด มาดูที่สีแรกกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้เนี่ยเพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยนะ คือของแบรนด์ Supermom นั่นเองค่ะจ้า นี่นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นคอลเลกชันสีนูดที่ออกมาใหม่ทั้งหมด 5 สีนะคะ สีที่เราชอบเนี่ยก็คือสีนี้เลยค่ะ สีเบอร์ A12 นะคะนั่นจะมีความแบบว่าเป็นนูดที่ออกสีแดงๆนะ แล้วก็มีความก่ำน้ำตาลนิดนึงนะคะพอทามารู้สึกว่าหน้าเรามันผ่องดีอะเป็นลิป matte ที่เนื้อนุ่มมาก ใครกำลังหาลิป matte ดีๆ สักตัวหนึ่งเนื้อนุ่มๆ ทาแล้วไม่ตกร่องนี่คือแนะนำเลยนะคะ เป็นราคาถูกและดีที่รู้สึกว่าอยากป้ายยาต่อคือเนื้อเขาดีจริงๆทุกคนอยากให้ไปลองนี่นะคะเราจะใช้แปรง blend ของ 4U2 นะคะเนื้อก็คือขนาดกำลังดี แล้วก็เนื้อลิปตัวนี้มันสามารถเกลี่ยให้ฟุ้งได้นะคะ แล้วดาวก็ชอบเกลี่ยให้มันดูฟุ้งๆปากดูใหญ่ๆ มันดูแบบทำให้หน้าเราเด่นขึ้นนะนี่นะคะ สวยมาก ถัดไปค่ะ เป็นสีที่อยู่ในคอลเลกชันเดียวกันที่เพิ่งออกมาใหม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่านี้เนี่ยเป็นเบอร์ 13 มันจะแตกต่างกับเบอร์ 12 ตรงที่ว่าอันนี้เนี่ยจะมีความนูดกว่าเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะออกเป็นสีส้มอมน้ำตาล แล้วก็นูดๆนะ สวยมากคอเนี้ยที่ออกมา 5 อันอะอยากให้ไปลองเพราะว่าคืออย่างดาวทาออกมาเนี่ยลิปสติกใช่ปะพื้นปากของดาว มันอาจจะออกเป็นสีตามที่ทุกคนเห็นแต่ว่าคนที่ไปซื้อตามจริงๆอะพื้นปากสีพื้นปากมันไม่เท่ากันอะทาออกมาแล้วอาจจะไม่ได้สีเหมือนดาวก็ได้นะคะ ก็เลยเนี่ยอยากให้ไปลองกันก่อนลุคเปลี่ยนเลยเห็นปะอันนี้จะดูแบบฝ่อขึ้น อันถัดมานะคะของ Moonshot นะคะทุกคนสีเบอร์ 601 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่เราหยิบมาทาบ่อยเหมือนกันนะ เป็นสีนูดอมชมพูที่พอทาแล้วเนี่ยหน้าเราไม่ได้ดูซีดจนเกินไปนะคะสีสวย มันจะมีความแบบติดชมพูตุ่นนิดนึง อันนี้ดาวทามาก็สวยเราชอบก็คือชมตัวเองเลย เนื้อลิปคือละมุนตุ้นที่สุด แต่ถ้าเทียบกันระหว่าง Supermom เมื่อกี้ อันนี้นุ่มกว่านะ แล้วก็เบาบางสบายปากด้วยทุกคน เนื้อดีมากชอบ มาดูอันถัดไปค่ะ อันนี้เทใจให้เรื่องความติดทนนะ เป็นของ NARS นะคะ รุ่น Power Matte Lip Pigment นะคะ อันนี้ชื่อสีว่า Bad Guy นะ สวยมาก เขาจะเป็นลิปจิ้มจุ่มค่ะทุกคน เนื้อเขาจะเป็นเนื้อ liquid แบบนี้ แล้วก็ applicator ของเขาตรงปลายจะเป็นฟองน้ำนะคะ แล้วก็เป็นหัวแหลมๆนะ ซึ่งทำให้การทาไปที่ริมฝีปากเนี่ยมันง่ายมาก แล้วก็เนื้อลิปของเขานะคะ จะเป็นเนื้อน้ำเลยทุกคน อ่ะเนี่ยนะคะพอทาแล้วรู้สึกว่าหน้าไม่ drop นะ พอทิ้งไว้สักพักเนี่ยจากเนื้อน้ำเขาจะเซ็ตตัวนะคะ แล้วก็กลายเป็นเนื้อ matte ซึ่งมันเป็นเนื้อ matte ที่บางเบามากทุกคนทาแล้วสบายปากมาก แล้วก็ติดทนด้วยนะคะ รุ่นนี้คือติดทนแบบ feel แบบออกงาน งานแต่งงานแต่งงานรับปริญญาอะไรใดๆเนี่ยพอแห้งแล้วมันจะมีความยืดหยุ่นเกาะริมฝีปากได้ดีมากเลยนะ ไม่แห้งไม่ crack นะคะ ตอนที่มัน matte เนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนักปากนะ มันเป็น matte ที่แบบยืดหยุ่นดี อันนี้ก็ดีเนื้อลิปดีนะสำหรับใครที่มองหาลิปติดทนก็คืออันนี้เนี่ยเราแนะนำเลย และสีสวยมากดูดิ ต่อไปค่ะของ NARS อีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเนื้อ matte ที่เน้นความฟุ้งความเบาของเนื้อลิปนะคะ ใครที่ชอบ feeling แบบเกลี่ยแล้วมันฟุ้งๆ ลิปตัวนี้คือทำได้ดีเลยนะคะ มันจะให้ลุคแบบเกาหลีอะและสีก็สวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งสีที่ขายดีเลยนะ รุ่น Trust นะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือนางไม่ติดทนนะทุกคน คือกินแล้วก็หลุดก็ต้องเติมบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทาแล้วแบบหน้าผ่องเวอร์อะไรเวอร์ มันจะออกโทนส้มน้ำตาล แล้วก็คือแบบดีสวย ตัวนี้เนื้อลิปเขาจะบางเบาสบายปากมากนะคะ ใครที่ชอบโทนสีประมาณนี้นะคะ แล้วก็เนื้อลิป matte แล้วก็บางเบาแนะนำอุ้ยแต่อันเนี้ยมันเข้ากับสีผิวเรามากเลยอะสีเนี้ยรู้สึกว่าทาแล้วแบบขึ้นอะขึ้นเลยอะแบบไม่โมโหเลยอะเฮ้ย ไม่ใช่คนละขึ้นเนาะ ตัวต่อไป ค่ะทุกคนอันนี้นะคะเป็นของแบรนด์ Refine นะคะซึ่งเขาเนี่ยชื่อว่า Lip Scrub นะคะสี Rosewood นะคะที่ดาวเลือกมา ตัวนี้เนี่ยเขาก็มันจะไม่เชิงลิปสติกซะทีเดียวหรอก ด้านหนึ่งเป็น lip liner ส่วนอีกด้านหนึ่งที่เขาให้มาเนี่ยก็คือจะเป็นแบบนี้ค่ะ feeling เหมือนแบบว่าเป็นเนื้อลิปสีขุ่นๆนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาเอาไว้ทาเคลือบลิปตัวเนี้ยที่ทาไปอีกทีนึง แล้วมันจะทำให้ลิปเนี่ยติดทน มันจะแบบไปเคลือบปากของเรานะคะ เป็น top coat อีกทีนึงทำให้ลิปเนี่ยติดทนมากยิ่งขึ้นนะ อันนี้มันจะเป็นโทนสีนูดสายฝอเลยทุกคน คือมันจะทาเต็มปากเลยก็ได้นะ หรือว่าจะทาแค่ขอบๆก็ได้นะคะ เท่าที่เราดูมา ก็ทาตัว top coat เข้าไป ลิปตัวนี้ไม่เหมาะกับคนปากแห้งนะทุกคน เพราะเนื้อลิปอะแห้งมาก คือเราเคยทารอบนึงตอนที่แบบปากมันเป็นขุยอะคือเนื้อลิปก็เป็นขุยไปหมดเลยอะคือมันไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะแนะนำในการใช้ลิปตัวนี้ก็คือต้องบำรุงริมฝีปากให้สุขภาพดีเสียก่อนถึงจะใช้น้องเขาได้ แต่ว่าพอใช้แล้วเนี่ยก็คือติดทนมากแล้วก็สีสวย แนะนำมากๆสำหรับใครที่ชอบลิปโทนนูดน้ำตาลเข้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ออกแนวใส่ฝอนะ อันนี้เนี่ยก็คือถูกต้องแล้วก็ติดทนด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีแบบไอตัว top coat มาให้ คือมันติดทนจริง ๆ แล้วแพ็กเกจก็คือน่าใช้มากทุกคน คือเขาออกแบบมาได้แบบชาญฉลาดมากเลย มันแบบ 2 in 1 มันดูแบบน่าใช้แล้วสี packaging ก็คือสวยงามนะคะ มีความ clean clean เรียบๆมินิมอลแต่ก็ใช้งานได้จริงดูมีอะไรอะไรนะ แต่ข้อเสียก็คือราคาแพงนะคะ อันนี้อันละแบบพันกว่าบาท ซึ่งแบบพันกว่าบาท ก็นิดนึงอะไรอย่างนี้ อันนี้อยากลองซื้อมาใช้ให้ทุกคนได้ดูเลยนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับรีวิว มาดูตัวเขียนขอบปากอีกหนึ่งอันนะคะ เป็น lip liner นะอันนี้ของอนาตาเซียนะคะ เป็นแบบดินสอนะคะ เขาก็ออกสีนูดมาสวยงามมากเลยนะคะทุกคน มันจะเป็น feel เหมือนแบบสาวสมัยก่อนที่ต้องเขียนอะไรนะ เขียน lip liner ก่อนทาลิปนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็คือเหมาะนะ ใครที่อยากได้แบบติดทน อยากให้เนื้อลิปมันทนมากยิ่งขึ้น เราไม่ต้องเติมบ่อยๆ แล้วก็ทาเนี้ยลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยลิปสติกอีกทีหนึ่งมันก็ช่วยทำให้แบบติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะ แต่ใดๆก็คืออันนี้เนี่ยเราจะให้ดูสีลิปของเขานะคะ ว่ามันสวยนะ อันนี้เนี่ยเป็นสีนูดที่สวยมาก อันนี้ lip liner สี Sun Bake นะ อันนี้จะเป็นสีนูดสีเหมือนปากนะคะ ส่วนอีกสีหนึ่งอันนี้ก็แนะนำเลยนะ สี Parchment นะคะ อันนี้จะออกแนวน้ำตาลนะ เดี๋ยวเราจะเขียนให้ดูความแตกต่างนะคะ สีจะเข้มขึ้น ซึ่งสามารถเอามาวาดขอบปากก็ได้แบบนี้นะแล้วก็เติมลิปเข้าไปข้างในระบายระบายไล่สีไล่สีอะไรเงี้ยขอบปากมันเด่นๆ ก็เลือกสีลิปที่มันเข้มกว่าสีปากเรานะคะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้ลิปของอนาตาเซียนะคะอันนี้เนี่ยเป็นลิปอีกรุ่นหนึ่งที่สวยงามมากทุกคนแล้วก็เนื้อดีนะคะ นี่จะให้ดูสี แค่อยู่ในแท่งอะก็ฮารุฮาราแล้วนึกออกไหมสีนูดที่แบบเลอค่ามากมือสั่นเลย packaging ก็คือเลิศเลิศนะคะ มันเป็นเหล็กที่แบบดูมีน้ำหนักอะมันดูแบบดูดีอะ packaging คือดีมากนะคะ แล้วก็สีสวยนะ อันนี้ชื่อสีว่า Peach Amber นะคะ เป็นอีกหนึ่งสีที่เวลาทาลง IG Story จะมีคนทักมาถามตลอดว่า พี่ดาวลิปสีอะไรสวยมากนะ ก็คือสวยจริงไม่เถียงเลย เนื้อลิปของเขาเนี่ยจะไม่ใช่เนื้อ matte แล้วนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นเนื้อซาตินนะ pigment แน่น ชัด มีความชุ่มชื้น มีความยืดหยุ่น และพอทาแล้วเนี่ยสีเนี้ยมันจะอ่อนกว่าตัว lip liner ที่เราทาไปเมื่อกี้ใช่ไหม มันก็จะดูมี layer เห็นปะปากเราก็จะอูมขึ้นหนาขึ้น feel ใส่ฝอสวยมากนะ พูดเลยนะ เนื้อดี อันนี้เนื้อดี นี่ ต่อไปนะคะเป็นเนื้อ shine เนื้อเงากันบ้างดีกว่าค่ะ พลาดไม่ได้เลยอะแบรนด์เนี้ยคือไม่ว่าจะเป็นเนื้อ matte หรือว่าเนื้อ shine เนี่ยก็ต้องติดอันดับนะคะ นั่นก็คือ Supermom อีกแล้วค่ะคุณผู้ชม อันนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Glow Shine นะคะ จะมีความแตกต่างกับเนื้อ matte ตรงที่ว่านี้เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อเงาเงาทุกคนทาแล้วเนี่ยจะให้ความชุ่มชื้นริมฝีปากนะคะ ปากดูแวววาวสุขภาพดีเหมือนดื่มน้ำมา 10 ลิตรอะไรอย่างเงี้ยสองสีที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นสีนูดที่สวยมากเลยนะคะ มาดูสีแรกคือสี GS01 สีเบจ สีเบจเนี่ยจะออกโทนส้มน้ำตาลนะคะ ส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยจะต้องทาตอนที่แต่งตาเข้มๆหน่อย ไม่งั้นถ้าเกิดว่าทาตัวนี้เดี่ยวๆเลยน่าจะดูค่อนข้างที่จะซีดเกินไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแต่งหน้าเข้มแล้วก็ตบด้วยสีนี้เนี่ยคุณพระคุณเจ้าสวยงามแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเห็นว่าตาเราแบบค่อนข้างที่จะแน่นทาตัวนี้ไปเนี่ยหน้ามันจะดูแบบดูเต็มอ่ะมันดูไม่เยอะเกินมันดูพอดีอะไรเงี้ยนะคะ สีนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งสีที่สวยมากแต่ต้องแต่งหน้านะ มาดูอีกสีหนึ่งสีเบอร์ GS 08ชื่อสีว่า Brown Butter ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโทนนูดน้ำตาลชมพู จะเป็นนูดที่พอดีกว่า เป็นนูดที่ไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าก็ได้ เป็นนูดที่เข้ากับสีปากแล้วก็สวย เนื้อเรียบลื่นมากเห็นปะทาแล้วมันจะมีความเงา แล้วก็กลบสีปากมิดด้วย อันนี้คือสวยเลิศอันนี้เหมือนสีจะเข้มกว่านิดนึงเห็นปะสีเบอร์ GS 08ก็เลยจะหยิบมาทาบ่อยกว่า GS 01นะคะ หลังจากที่ได้ลองมาแล้ว แต่ว่าก็สวยเหมือนกันอะ เป็นนูดที่แบบสวยมาก เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ได้มาโชว์ลิปสติกสีนูดที่ชอบทั้งหมดให้ได้ดูแล้วนะคะ ทุกอันเนี่ยคัดมาแล้วว่าสวยงามพระราม 9 พระราม 8 พระราม 7 กันเลยทีเดียวนะ ก็หวังว่าเพื่อนทุกคนนะคะ คงจะชอบค่ะ ส่วนใครที่ดูแล้วชอบสีไหนเนี่ยสามารถเม้นต์มาบอกกันได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่มีลิปสติก สวยๆสีนูดดีๆลดๆดนๆเม้นมาบอกกันค่ะอย่าอุบอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะมีความสุขก็ต้องแบ่งปันกันเอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันด้วยนะจ๊ะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจะให้ทำคลิปอะไรก็เม้นมาบอกกันได้อีกเช่นกันนะไปแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายอ๋อก่อนไปเดี๋ยวจะต้องมีคนถามว่าคอนแทคเลนส์ของอะไรคะพี่อ่ะแปะไว้ให้ แล้วก็ที่เช็ดลิปของอะไรอะคะพี่ อันนี้นะคะซุปเปอร์มาร์แชร์หมดไม่มีกักวันนี้โอเคไปจริงๆแล้วจ้าบ๊ายบาย